เกือบเข้าแล้วพี่น้อง
เอา ลำนาแล้วกรรมการโยกิปุ่น
บังฟิล์มอยู่ไหม
เมื่อยมือล่ะเมื่อยแขนล่ะยกจนเมื่อยแขนล่ะ
บังฟิล์มเปิดขึ้นมาอาจจะโดนหกสลัดอาจจะยัง
โอ้คนละคนละไซส์นะน้อง
น้องเล็กวิ่งแล้ว
น้อง
น้องเล็กน้องเล็ก เอาเปิดอ่ะ
เหี้ย
แต่ไม่เข้า
ถ้าชนอะไรสักนิดก็เข้าแล้ว ชนถังขยะเมื่อกี้เข้าอ่ะ
ไลน์แมนกูไม่เดินอะไรเลยไอ้ตาบอดฝั่งนั้นอ่ะ
ดาบอด
โหนี่บอกว่าอะไรเมียตาบอดหรือเปล่า
บอลหลายลูกแล้วพี่
ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกเหรอ
วันนี้
กูฝั่งนี้สบายจัดอะไม่ต้องวิ่งอะ
สีชมพูจะได้เปิดขึ้นมา
ใช่ปะ
ไอ้ยิงสบายจัดอะยืนอยู่ในร่มด้วยไอ้เหี้ยในร่มด้วย
ไอ้เหี้ยยืนกอดอก
เอ๊ะฝั่งหลังทำวอลมุมนี่เหมือนคนละเสา
มีลูกออกเป็นพิเศษนะคะมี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 
ตุ้ม
หลังไม่มีลูกอ่ะ
ค่ะ อยู่ที่น้องหอม
เฮ้ยดูดูไอ้เนี่ย
อ๋อ
เข้ายากเหมือนกันเนี่ยมัน
มุมมุม
อืม ฮะ
สีเรนจะได้เตะมุม
กินก๋วยเตี๋ยวเลย
สีแดงสีแดงอย่างมัน
ไม่มีใครสายขายก๋วยเตี๋ยวเลยวะ
มันเหมือนสีส้มส้มแล้วนี่นะเมื่อวานไปมองไปอ่ะเหมือนสีส้มที่ผ่าน
เปิดโดยน้องหอม เปิดขึ้นมา
มันไม่ใช่แดงแป๊ดอ่ะ
ออกไปแล้ว
มันเป็นสีส้มๆ แดงแดง
มันเป็นแดงสว่าง
สั่งสั่งจนเจ็บ
ทุกคน
บางทีเปิด
กรอยู่ไหน
ไหนเอาไอ้จิวไปไหนละ
บางทีมองหาเพื่อน
จักแล้ว
อยู่คนละ
มาแล้วเจ้าฟิล์มอืมเตะทำนี่แหละครับมือแห้ง
คู่ต่อไปลงต่อเลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นคนเป็นเกม
สีแดงเริ่มขยับ
โตบอลเขาเล่นเห็นโตบอลจากหลังขึ้นมา
อเล็กโนเล็ก
สั้นเกม เออเตะเก่งอ่ะ
โนเล็กเปิดเข้ามา
เอาบอลลาปานิ
อาจจะยัง
อ่า
คู่ต่อไปลงต่อเลยเหรอพี่
ยางไปเตะ
ไม่รู้จะใครติ
หรือว่าเขาจะจบแค่คู่นี้
กูต่อไปก็สี่โมงกว่ามั้ง
ไปใส่ไปใส่
ถ้าจบ
ประกาศ ไอ้หญิงร่วมสีเหลืองกับ สีฟ้าเตรียมตัวรอหน่อย ใช่ผู้หญิง หญิงรวม
ผู้หญิงรวม
โอ้โห
สี
คุณว่าแต่อะไร
เหลืองกับฟ้าคู่ต่อไป
สีเหลืองและสีฟ้าค่ะ เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวอาบน้ำทาแป้งหอมๆแล้วก็มาคุกฝุ่นแบบเติมแป้งแบบฟรี
ไม่รู้สีอะไร เหลืองฟ้าว่าใครชนะอ่ะเหลืองกับฟ้า
เดี๋ยวดูตัวก่อน
รู้ไหมเลย เหลืองไม่ชนะหรอก
ๆบอลอยู่ที่น้องโบนน้องโบนเอาลงมาสองน้องไป
ต้องดูคนก่อน
น้องไปกันก่อนค่ะน้องฟ้า
โอ้หลังเขาหนาจริงครับ
เอาน้องน้องหอยภรรยาภรรยาภรรยา
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวครับโอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ปากมาตัว
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว
ตู้
หายเลยเว้ย
โดนไปแล้วหอมเรียกแล้ว
ล้ำครับ
หอม
ไลน์แมนยกเลี้ยว
เอาหลายเมนยกให้
ไลแมนไม่อยากยกยกแล้วกรรมการไม่ฟัง
ออกมาออกออกมาออกมาออกมาไปแล้วออก
เรามีนะล้ำ
มาแล้วเจ้า
อยู่ที่น้องตูน
ปืบ
น้องตูนเปิดมา
เจ้าแบม
อ้าวติดน้องเอียว น้องเอียว
อยากกลับบ้านกลับบ้านเลยได้ไหมเขาจะขึ้นสแตนอีกไหมพี่วิน
ออกครับ
ขึ้นเช็คชื่อแล้วมั้ง
อ้าว
ครูอยู่สีแดง
อ๋อโอเคครับเข้าใจครับ
ครูอยู่สีแดง
เข้าใจได้ เออ
ทุ่มจากน้องตูน
ที่ครูให้สีชมพูขึ้น
ที่สีแดงสีแดงหาเพื่อนส่งให้โฟน
สีแดงจะได้บุกได้ แขนครู
ส่งให้โฟนโฟนเลี้ยวไปแล้วโฟนยิง
เออเดี๋ยวก็เขาละเดี๋ยวก็
เขาเว้ยเขาเว้ย
ข้ามโฟนเลี้ยวเข้าอ้าว
เขาเขาโอ้ ย เตะทีละเตะคือแบบมังกรทอง
ยัง
หน้าประตูสาม แต่กูชอบอ่ะ มันเข้าฮอตดีนะ มังกรเนี่ยเออมันหาช่องดีแต่มันแต่ไม่
น้องน้ำหวานชูรังค่ะ ทีมตามสีชมพู
หวาน หวาน หวานบอยตุ้ยขึ้นมาคู่กับเองเลย เองไม่มีตัวส่งเลย เองเล่นอยู่คนเดียวเลย
เตะคนเดียวไอ้สู้เซนเตอร์เขาไม่ไหวหรอก
บอยตุ้ยขึ้นมาเลย ไม่ต้องห่วงหลัง
ยูตาเซรีเออยังไง
ไม่หรอก
อ้าว
อุ้ยจับลุยลุยไม่จับมือ
บอลยิงเข้าพอดี
ให้มันจบจบไป
ตุน
ทีมยังไงล่ะทีมตีผลล่ะ
หวานบอยตุนขึ้นมาอยู่หน้าเลย หน้าคู่เลย ไม่ต้องลงไปเลย
หมดเวลาการแข่งขัน.